หลักการทรงงาน สองสามสี่นะครับ สรุปสองเงื่อนไขนะครับได้ดังนี้นะครับ ขั้นแรกนะครับ รู้ประเภท การเพาะเห็ดขอนขาว ต้องเพาะเพาะในท่อนไม้สดนะครับอย่างที่ท่านวิทยากรได้อู้ไปตะกี้แล้วนะครับ รู้ฤดูกาลในการเพาะเห็ดขอนขาว คือฤดูฝนนะครับ ฤดูฝน ขั้นของความรู้ เราจะต้องเอาองค์ความรู้นะครับไปใส่ในเล่มองค์ความรู้กรรม ขอนไม้ดิบ เขาก็มีหูอยู่ว่ามันจะเป็นแงงนะครับเนาะ รู้ขนาดของท่อนไม้นะครับ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ รู้ประเภทของไม้ ที่จะนำ ที่จะนำมาเพาะนะครับ ก็คือรู้ว่าเป็นไม้มะม่วงนะครับ จุ่มน้ำแล้วเปิ้ลเขาก็สั่งเห็ด ที่นี่นะครับถ้ายังเปิ้ลจะดูงานเนี่ย เขาก็เอาไปจุ่มน้ำสี่วัน สี่วันเสร็จมันก็จะออกมันก็ออกมาค่อยๆออกสีแบบนี้นะครับ การค้อนตอกหลุมนะครับ รู้ รู้เกี่ยวกับ สว่านไฟฟ้าสว่านไฟฟ้าก็มีหลายแบบครับโรตารี่สว่านมือสว่านไฟฟ้าสว่าน ไร้สายนะครับ รู้ระยะห่างของรูที่เปิ้ลบอกว่าหนึ่งคืบนะครับประมาณหนึ่งคืบหรือยี่สิบห้าเซนนะครับ ก็ประมาณสองนิ้วนะครับ สิบเมล็ดนะครับ รู้วัสดุที่จะนำมาปิดรูนะครับ ฝาน้ำอัดลมดินเหนียวหรือเนื้อไม้ตะกี้เข้าใจอย่างครับมันหิน การเก็บขอนไม้ หลังจากการหยอดเชื้อนะครับคือเก็บไว้ในร่มนะครับรู้ระยะเวลาการเก็บ ขอนไม้นะครับรู้วิธีเกี่ยวกับ การรดน้ำนะครับเช้าเย็น รู้เกี่ยวกับการวางขอนไม้นะครับวางอย่างไรเห็ดมันจะออกเคยหันเห็ดออกครับ บางเตื้อเขาวางแบบนี้ปุ๊บมันก็จะเห็ดก็จะโจนกันนะครับ เพราะว่าอย่างเขาทำขายคุณธรรมครับมีความอย่างพ่อครับ มีความอดทนนะครับอดทนนะเจาะหูเขาจะ เอาไม้มาตัดแหมเจาะหูแหมเพื่อมันออกแหมหดน้ำเจ้าหดน้ำแรงแหมนะครับมีความขยันครับถ้าขี้ค้านก็แยกมาได้นะครับเนาะ นะครับมีความสะอาด ในเรื่องของสามหลักการนะครับ ความพอประมาณ ขนาดขอนไม้ หนึ่งจุดห้า เมตรเหมาะสม กับการเพาะเห็ดขอนไม้ขาว มันจะมีพอดีพอประมาณเหมาะสมนะครับคือหลักการของความพอประมาณนะครับ การหย่อนหัวเชื้อแปดถึงสิบเมตรพอดีกับหู พอดีกับหูมันเลยนะครับ ระยะ แช่ รดน้ำต้นไม้สองครั้งเหมาะสมอันนี้มาจากไหนครับ
อะไรใช่ไหม
ฐานนี้ผมเอานักเรียนมาทำโครงงานตัวเอง
ไม่ได้ช่วย
มาทำโครงงาน กำแรก วันกำหนดที่เขา ว่าครั้งแรกคือทำ หนึ่งครั้ง อันที่สองสองครั้งและอันที่สามสามครั้งสามครั้งนี่ เน่าไปเลยครับเห็ด กินสองเพื่อขายมีสองอย่างเพราะอย่างครับเพื่อจำหน่ายคุณธรรมเขาก็ต้องมีความ อดทนครับ ตรวจเช็คขอนไม้เป็นประจำภูมิคุ้มกันในตัวอย่างขับรถก็ต้องใส่เข็มขัดนิรภัย
ผมจะได้มายากลให้ดูนะ
นะครับ การตรวจสอบคุณภาพขอนไม้ระมัดระวังการใช้สว่านจึงบอกเพื่อจะบอกกีระหว่างระวังสว่านตั้งมือเพราะว่าขอนไม้มันกลมนะครับครับเห็ดถ้ามันออกเห็นก็ครับถ้ามันออกอย่างนี้เขากินมดก็ บะมดมันก็เขาก็ต้องขาย บางครั้งขายบะมด ก็ต้องนำมาแปรรูปนะครับ ชี้ บางครั้งเขาโกงกันคนเดียวโกงกันคนเดียวโกงบัญชีตัวเก่า เขาก็ต้องมีการตรวจสอบบัญชีนะครับ ระมัดระวังการวางขอนไม้บ่ให้ติดกัน ก็คือเขาวางเป็นแนวเป็นแนวนะครับนะครับด้านวัตถุครับประหยัดด้านที่สองมีรายได้นะครับมีรายได้เพิ่ม ด้านสังคมครับเกิดการแบ่งปันเพราะว่าอย่างเขาทำกินกินเสร็จแล้วมันนัก มันนักเขาก็ไปแบ่งแบ่งปันเพื่อนฝูงที่บ้านนะครับ หรือไม่ การเจาะขอนไม้ตะกี้ เยี่ยคนเดียวได้ก็ครับ เยี่ยคนเดียวได้ก็ มาได้ไหมก็ก็เกิดการอย่างช่วยกันแรกก็เกิดการอู้กันพูดจากันนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมครับ อย่างที่แม่หลวงคนบอกว่าใจ วัสดุในท้องถิ่นนะครับเนาะ ขอนไม้ที่เพาะเมื่อหมดสภาพจะเอามาทำเป็นปุ๋ยครับ อนุรักษ์พันธุ์เห็ดขอนขาวแล้วก็การประกอบอาหารในท้องถิ่นนะครับด้านวัฒนธรรมครับเห็นคุณค่าการของภูมิปัญญา ในการเพาะเห็ดนะครับแล้วก็สร้างค่านิยมรับประทานเห็ดพื้นบ้าน นี่คือ การถอดบทเรียนของฐานเห็ดขอนขาวแล้วนะครับ เล่าเนาะว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนที่ผมเนี่ยจะมาเพาะเห็ดขอนขาวผมได้ศึกษาหาความรู้ ทั้ง การทำบัญชีแหล่งขายนะครับ แล้วก็ตื่นเช้ามาเนี่ย ของผม จะต้องมาทำเรื่อง การรดน้ำมันการดูแลรักษาการวางต้องมาตรวจสอบ ตรวจสอบคุณภาพของขอนไม้ตลอด ตรวจสอบว่าใดขอนไม้เขาอยู่สภาพเดิมก็มีอย่างก่อนนะครับ หลังจากนั้น เวลาครับเวลาเวลาในการ เวลาในการแช่ของมันครับสองครั้งนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยเพาะเห็ดไปอย่าง เพาะไปเพื่อ กินแล้วก็เพื่อขาย ในการขายผมเนี่ยได้อู้กับแม่กาได้อู้กับเพื่อน เวลาไปขายด้วยกันเวลาช่วยกันนะครับก็ได้ช่วยกัน ผมมีการตรวจเช็คครับตรวจเช็คตลอดว่า ทำบัญชีเนี่ยบัญชีเมียผมเอาเงินซ่อนกอผมซ่อนเงินตกเกากอนะครับ เพราะว่าอย่างครับ การเพาะเห็ดของผม มันทำให้ผมมีรายได้เพิ่มขึ้นและก็ประหยัดนะครับ ในด้านแล้วก็ ในการเพาะเห็ดเนี่ย พ่อแม่ผมทำเรื่องเพาะเห็ดเนี่ยมาเมินแล้วกินเห็ดกินอย่างมานะครับ เรื่องที่ผมเล่าไปตะกี้ เข้ากับพอเพียงด้านไหนห้องคือถ้าตอนเปิ้ลจะมาอู้นะครับ เขา จะต้องอู้ให้ได้มันแจ้งว่าไปหาปุ๊บรู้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  มันทำเหมือนเขาสอนละอ่อนนะครับมันปัดซึมเตื้อ มันจะต้องลึกเข้าไปกว่านั้นคือมันต้องอู้เป็นเรื่องเล่าได้ ว่าเจ้าแม่เขายิ่งอย่างเอาเรื่องชีวิตของเขานะครับที่มันเข้าสองสามสี่ใครจะถามอะไรอย่างก็ครับ ออกกี่รอบ
ที่ว่าเราฝังนะครับรอบรอบพอเก็บรอบแรกแล้ว
เห็ดขอนนี่ออกได้กี่รอบครับ
เจ้า เห็ดขอนนี่ถามว่าออกกี่รอบ มันจะออกไปเรื่อยๆนะเจ้า สมมติว่าถ้ามันได้ออกแล้ว มันก็จะพักไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์ แล้วมันก็จะเริ่มออกแหมเจ้า เอามันจะออกจนกว่าไอ้ ขอนไม้เขานั้นจะผุผุพังไปเลย ถ้ามันเป็นฤดูแล้งแต่อย่างหน้า หน้าเดือนเมษาเนาะ ถ้าเมษามันผ่านไปเป็นเดือนสองเดือน เราต้องเอาท่อนนั้นพลิกไปแช่น้ำนะเจ้า เอาไปจุ่มน้ำมันพอนะเจ้าถ้า ถ้าเอาไปวางกับพื้น มันจะมีมดดำมดอะไรอย่างเข้ามามันอาจจะไปกินเชื้อรามันต่อต่อเราใส่ใหม่ๆเนาะ เราก็เอาแป้ง แป้งที่เปิ้นโรยกันนั้นกันมดนะเจ้า แป้งที่เราใส่ตัวเก่าเรานี่ก็ได้ เอาโรยบริเวณรอบที่ที่ขอนไม้เขาน่ะ มันป้องกันมด ถ้ามดไปกินนั้น เชื้อรามันมันมันจะบ่ออกนะเจ้า ต้องไปใจต้องไปสนใจมัน เอาไปแยะอย่างอื่นก่อน เดี๋ยวถ้ามันจะออกมามันก็ออกกำเดียวน่ะ ถ้าเอาไป บ่มีผลเจ้าถ้ามัน
เห็ดเห็ดนะครับเห็ดมันจะออก
ถ้ามันถ้า
เป็นลายชื่ออย่างนี้ครับ
ถ้ามันกินถ้ามันเชื้อรามันเต็มที่แล้วนะ
คือมันประโดน
มันได้ความชื้นดี มันก็จะออกธรรมชาติมันคนเดียว
ฐานนะครับก็จะมีใบลงเวลาใจฐานนะครับ แบบประเมินคุณพอใจนะครับ คืออันนี้คือผมเอานักเรียนมาเอาชาวบ้านมา เปิ้ลก็เลยออกมาเป็นแบบนี้นะครับ มีใบงานมีใบงานให้นักศึกษาใจด้วยนะครับใบงาน แล้วก่อนนี่คือเล่มโครงงานที่ที่ทำนะครับ ลองดูได้นะครับสำหรับครูตำบล มันต้องเครียดนะครับ เล่าเรื่องของผมก่อนผมไปผมผมเจ้าเรื่องเนี้ย ฟังเตื้อแรกเนี่ย แล้วเขาก็ก้อยขึ้นไปครับว่าของเขาอ่ะตำบลเขามีอะไรอย่าง แล้วเขาใจใหญ่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เอาเอามาทำได้หมดครับปลูกผักปลูกไม้ แม้กระทั่งสารตะกร้า เขาเอาเป็นฐานได้นะครับสารตะกร้านะ คือเอาเป็นหนึ่งฐานไปเลยคือให้มันแบบ คือ คะแนนเขาเล่าได้ว่ามันมาอย่างไรแล้วก็ฐานน่ะ เขาไปใจของเปิ้นแต่ก่อเขามีร่องรอยก่อเนี่ยครับ
ถ้าก็จะน่าจะได้ประเมิน น่าจะเป็นปีหน้าปีไหน <laughs> ก็ว่าน่าจะเป็นเกณฑ์มาอย่างนั้นพูดว่าเออเพิ่มมาจากสารเป็นสารที่สารดีเนาะ แต่น่าจะได้ประเมินแบบรูปแบบใหม่แต่มาดูศึกษาก่อนว่าขั้นตอนการหาแหล่ง แหล่งเรียนรู้หรือแหล่ง ที่เราจะเป็นฐานการเรียนรู้ของแต่ละแต่ละตำบลและอำเภอเริ่มต้นมาอย่างไรเพราะว่าผู้ไปอบรมมากระจับคนคนสายประตูก็จะเริ่มต้นแบบไหนจะทำยังไงก่อน จะได้มีโอกาสดีนะครับที่ที่ได้เข้ามาก็มาศึกษาดูก่อนก็ได้ ให้ครูติดต่อกับขอความรู้ก็อาจารย์ท่านผอด้วยที่งานก็ได้ครับ ครับเดี๋ยวก่อนจะข้อมูลอย่างจะได้ติดต่อไปส่วนตัวหรือติดต่อเข้ามาอีกรอบหนึ่งว่าจะได้ขอข้อมูลปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้เนาะครับก็คงจะว่า เรื่องไม่ได้เป็นพ่อเพียงผมคงปะตังปะตังจาก แต่มันน่าจะมีเกณฑ์กำหนดเรื่องของศึกษาเรื่องศึกษาก็การศึกษา มีการนำเสนอนะครับก็ขอบคุณครับ
ครับต่อไปก็ขอเชิญคณะครูนะครับถ่ายรูปเป็นที่ระลึกหน้าหน้าผู้กำครับที่ป้ายนะครับแล้วก็ ในฐานนี้นะครับก็ขอขอบคุณ ท่านรักษาการผอนะครับแล้วก็ขอขอขอบคุณ คณะศึกษาดูงานจากแม่ท่าเป็นอย่างสูงนะครับขอบคุณครับ